ไลฟ์ปลิวเพราะคำต้องห้ามนะคะอ่ะบัตรประชาชนเดี๋ยวไปให้ค่ะ สรุปนะคะ ประเด็นบีทาเก้นผ่านไป
ใช่แล้วมีแพ็กเกจเราก็จ่าย
หลัง เออ แล้วบีทาเก้นอ่ะ เราก็มีการจ่ายเงินตามสินค้าทุกอย่างแม้ไม่มีตะกร้า
อืม
ก็คือจ่ายตาม pattern ของค่าตัวของน้องเจนนี่ทุกอย่าง
คือเราเคารพน้องเจนนี่อยู่แล้วถึงแม้บีทาเก้นอ่ะเราจะขอแค่สองนาทีแต่เราก็จ่ายเต็มเอออ่ะไปต่อไป
โอเคครับ ต่อมาก็คือประเด็นของการที่พอไลฟ์ตัดอ่ะ เราเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ เชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไร พอไลฟ์ตัดปั๊บเราก็ตกใจเพราะว่า energy เรามันก็ทุกคนก็โอ้โหมันสนุกมาก
อุ้ยเราตกใจดิ คนดูต้องสามแสนคนอ่ะพอไลฟ์ตัดปุ๊บเฮ้ยน้องเจนเกิดอะไรขึ้นอ่ะไลฟ์ตัดกับพี่โอ้เรารีบขอโทษน้องเลยแต่คำพูดน้องคือ
เออพี่อะตกพี่อะตกใจมาก พี่ก็แบบว่า เฮ้ยไลฟ์ปิวเหรอปิวเพราะอะไรอะปิวเพราะอะไรอะเจนนี่แบบน้องน้องเจนนี่แบบก็น่ารักมากน้องบอกว่าพี่ปุ๊กไม่เป็นไรค่ะ หนูไลฟ์ปิววันละหลายรอบพี่บอกจริงเหรอมันเป็นเรื่องปกติเหรอ น้องเจนนี่บอกพี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องค่ะอันนี้ทีม TikTok อยู่เดี๋ยว TikTok จัดการให้พี่ปุ๊กไม่ต้องซีเรียสนะ พี่ก็หันไปถามน้องบูมว่าเฮ้ยบูมมันเป็นเรื่องปกติเหรอพี่พี่ไม่รู้แล้วเมื่อกี้มันมันผิดตรงไหนอะไรเงี้ยบูมพี่ปุ๊กไม่ซีเรียสแม่ TikTok อยู่ตรงนี้ อันเนี้ยคือเขามีมารยาทไง เราเราอันนี้พูดตรงๆนะคะ หลายๆคนอะรู้ดีมากเกินกว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ แล้วพี่อายุสามสิบห้าแล้วอยู่ในวงการมาสิบห้าปีแล้ว พี่ไม่มานั่งโกหกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนคนที่พูดตรงว่าแบบ
ก็ไม่เป็นไร
มีความใส่ใจเกินอะอันเนี้ยพี่ขออนุญาต
อืม
ขออนุญาตข้ามนะคะ ก็คือน้องก็พูดว่าพี่ปุ๊กไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสเลย แล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยน้องเอาไงดีพี่ปุ๊กไม่ต้องซีเรียสแล้วเจนนี่ก็พูดว่าพี่ปุ๊กถ้าไลฟ์เนี่ยหนูแก้เราเราแก้ปัญหาได้แล้วพี่ เดี๋ยวไลฟ์ขึ้นเสร็จปั๊บอะพี่อยู่กับหนูก่อนนะ พี่แบบพี่ entertain นะแล้วแบบเดี๋ยวให้ยอดคนดูขึ้นแล้วเดี๋ยวพี่พี่ขายของแล้วหนูขอพี่ว่าแบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยนะพี่แบบเอาสนุกเหมือนเดิมเลยพี่ไม่ต้องนอยหนูเออเออเออได้ได้ได้เอาสนุกเหมือนเดิมนะเออเออเจนนี่โอเคใช่ไหมเจนนี่บอกได้พี่ขอสนุกเหมือนเดิม อันนี้คือคำพูดของน้องเจนนี่นะฮะ
หนูขออนุญาตแป๊บนึงนะพอดีว่าพี่ปุ๊กลุ๊กเขาร้องไห้เพราะเขามาไลฟ์กับเราแล้วเขาเจอดราม่าแล้วตอนนี้เขากำลังร้องไห้อยู่ ใครนะ ขอแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเขา
เออร้องไห้ทำไมไม่เกี่ยวเลย
ไม่ตอนนี้เขาโดนทัวร์ลงแป๊บนึง
อยากอยากเล่นกับน้องยูจีนรอป๊าป๊าไหนอ่ะ
อ่ะไปนั่งเล่นกับน้องยูจินต่อไปลูกไป
เราขึ้นกล้องคู่พี่เขาไปได้ไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เอ้า นะครับมันไม่ได้มีอะไรเลย
มา
นะครับมีแต่ความสนุกความสุขเท่านั้นเอง
สวัสดีค่ะ โอ้โอ้ไม่เอาไม่ร้องไห้เด็ดขาด
ไม่ได้ยิน
น้องเจน
ไม่ร้องไห้
น้องเจน
ตลาดตลาดของหนูมีความสุขความบันเทิง แม่ค้ามีหลากหลายรูปแบบ แต่เราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เราแค่ต้องการทำให้ทุกอย่างมันแตกต่างจากคนอื่น แค่ทุกคนบอกมาว่าอ่ะไม่ชอบเสียงดังต่อไปเราก็แค่ปรับ เดี๋ยวไลฟ์หน้าพี่ปุ๊กลุกมาไลฟ์เลยนะ เดี๋ยวให้คิวด่วนขอเสียงแบบนางงามจักรวาลเรียบร้อยเบาหวิวทั้งไลฟ์เลย
ฝนทิพย์ twenty Thailand ร้องไห้แล้วอ่ะจบ
ไม่เป็นไรเล
ไม่เป็นไรน้องขอบคุณน้องมากๆนะ
ย
เออเสียเวลาน้องทำ
โอ้ทุกคนมันไม่ได้ปัญหาไลฟ์เจนนี่ช่องเจนนี่ไม่ได้ปลิว
ขายของไหมเนี่ย
ไม่มีปัญหาค่ะ
เล็กน้อยมากครับทุกคน
พี่ปุ๊กลุกรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นและแก้ไขได้ หลังจากที่พี่ปุ๊กลุกเกิดปัญหาเมื่อวานใช่ไหมทำให้พวกเราเนี่ยเติบโตขึ้นก็คือวันนี้เราเตรียมสคริปต์ทุกอย่างเพื่อให้เจ้าของแบรนด์ทุกท่านได้อ่านก่อนพี่ปุ๊กลุกมันทำให้พวกเรารู้วิธีการเตรียมการและการรับมือที่ดีขึ้น
ใช่ ใช่
เมื่อวานมันคือบทเรียนที่ดีมากๆ และหนูไม่ได้รู้สึกแย่กับมันเลย
ขอบคุณครับน้องเออพี่ปุ๊กลุ๊กก็เนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยที่ที่เกาหลี
ขอบคุณนะ
สู้ๆครับพี่ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
เนี่ยจะตีสี่แล้วนะ
เนี่ยขนาดร้องไห้ยังหน้าใสเพราะใช้มาร์กอะ
เลยทุกคน อ่า
อย่าร้องไห้พี่
คือ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
คนในไลฟ์เข้าใจครับแต่ว่าบางทีคลิปที่ตัดไปหรือว่าพาดหัวอะไรเงี้ยอาจจะทำให้แบบคนที่แบบไปเห็นแค่ช่วงนั้นน่ะเข้าใจผิดแล้วมาด่าพี่เขาไม่เกี่ยวทุกคนดูให้จบนะครับทุกคนคนที่อยู่เข้าใจหมด
อืม
มันไม่ได้ผิดที่พี่ปุ๊กลุ๊ก
ค่ะ
ครับ มันเป็นที่เราขึ้นตะกร้าไม่ทัน
ไม่เป็นไรเลย
นะครับเคลียร์ทีม TikTok แล้วเรียบร้อยเรื่องเล็กมากเขาบอกไม่งั้นเราไม่สามารถกู้ช่องได้ถ้าถ้ามันร้ายแรงจริงเขาแบนช่องไปแล้ว
พี่ปุ๊กลุกเราไม่ได้ทำผิดกฎหมาย เราไม่ได้อะไรเลยหนูบอกแล้วว่าการมาไลฟ์กับเจนนี่ มันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นแบบใหม่ บางทีเราตื่นเต้นเราทำอะไรไม่ถูก ถ้าทุกคนอยากได้อะไรทุกคนบอกมาเราพร้อมปรับพร้อมเสิร์ฟให้ในไลฟ์ถัดไป พี่ปุ๊กลุกไม่ต้องร้องไห้เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณน้องยิวขอบคุณ
แล้วถ้า แต่ว่าเจนถ้าพี่ปุ๊กลุกรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมรู้สึกผิดกับการที่เกิดขึ้นเมื่อวานจริง พี่ปุ๊กลุกต้องกลับมาไลฟ์กับเจนภายในเดือนนี้
นี่คุยกันนะแบบ พี่ปุ๊กลุ๊กบอกเขาไม่กล้าไปแล้วอ่ะ
เออ
ไม่
เขาไม่กล้า
ไม่กล้าไปแล้ว
ได้
ไม่กล้าไลฟ์
อ่ะ
ไม่ได้พี่ปุ๊กลุกแล้วแล้วเราจะ
สดแล้วอ่ะ
พี่จะเลิกไลฟ์สดแล้วพี่ว่าพี่มือใหม่เกินไปพี่จะเลิกไลฟ์แล้ว
กลับมา
โอ้ยเก่ง
เจน
เฮ้ย
มาก
พี่คนเรามัน
สิ่งที่เกิดขึ้นอะมันคือความผิดของเราเองครับของทางทีมเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ปุ๊กลุกเลยผมจะบอกให้นะครับทุกคน
ค่ะ อ่ะใครอยากให้พี่ปุ๊กลุกมาไปเม้นเม้นเลขหนึ่งมา
น้องเขาบอกว่าพี่ดึงน้องยิวแรงมากแล้วยิวหน้าคว่ำไป้ที่ลำโพง
โอ ผมสนุกมาก
พี่ปุ๊กลุกฟังนะ
ผมมีความสุขมากวันนั้นนะทุกคนเลยแอป
ของ ของเจนคือดราม่ารายชั่วโมง พี่ปุ๊กลุกฟังนะ
เออ
ดราม่ารายชั่วโมง แต่เราเลือกโฟกัสในสิ่งที่เรามีความสุขและ เวลาคนบอกให้เราปรับอะไร เราก็แค่ปรับค่ะพี่แค่นั้นเลย มันมันง่ายมาก พอยมันอยู่ตรงนี้พี่เราเราปรับเฉยๆเลยเอาแบบเบาๆเขาบอกโอเคไม่ชอบเสียงดังอ่ะเราก็เบาลงหรือ แต่คำต้องห้ามใน TikTok อ่ะเจนบอกเลยจนทุกวันนี้เจนก็ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง
ใช่มันเยอะครับ
นะพี่ไม่ต้องห่วงแล้วช่องกลับมาภายในห้านาทีไม่ได้ห้าชั่วโมง
ครับ อ่า ความผิดเนี่ยมันคือไอ้บูมหรือเปล่าถ้าบูมอยู่เราไม่ไม่เราไม่ไปกระชากหัวยืนแล้วเราต้องกระชากหัวบูม
ทุกคนฟังนะพี่ขนาดอีบูมกินกินมาม่าในไลฟ์เจนโดนด่าอยู่สามวันแล้วว่าไปเพื่อนแดกมาม่า
ว่าว่าไอ้เจนกับยิวกินกุ้งเผาหนูทำไมมานั่งกินมาม่าคนเดียวเอา
อืม อืม
เนี่ยเห็นไหมคือคนพูดเขาพูดไปเรื่อยคนคนคนมันอยากพูดเขาก็ให้เขาพูดไปครับ
อืม อืม เมื่อวานเจนเจนนั่งหลับในไลฟ์คนก็บอกว่าเจนนี่ลำเอียงแบรนด์นู้นถือแบรนด์นี้ไม่ถือทั้งทั้งที่หนูหลับเหนื่อยตายแล้วหนูก็โดนด่า
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะพี่ปุ๊กลุ๊กเพราะฉะนั้นนะคะ เรามีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นกันดีกว่า และถ้ารู้สึกผิดจริง ๆ ต้องมาภายในเดือนนี้ ถ้าภายในเดือนนี้ไม่มาแปลว่าพี่ไม่ได้รู้สึกผิดจริง
ขอบคุณมากเลยนะน้องขอบคุณมากมากๆที่แบบ
ได้
ไลฟ์เข้ามาถ้าถ้าเจนไม่พูดพี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะจบหรือเปล่านึกออกปะแบบทุกคนก็ต้องการจะ
มันจบพี่แล้วเจน
confirm ว่าแบบ
เจนโอเคมาก แต่เจนเอ็นดูพี่ด้วยซ้ำเมื่อวานอ่ะแต่เจนแบบก็
เอ่อเอาตะกร้าลงก่อน ไม่มีส่งสินค้าโชว์
กลัวพี่เสียใจอ่ะพูดตรงๆนะเพราะว่าเราแบบว่าอยากให้คนที่
อืมเดี๋ยวปิด
ที่เอาเงินมาให้เจนอ่ะ พี่ไม่สมควรโดนด่านึกออกปะ
ขอสินค้าหน่อยครับ
แต่โอเคมันมันไม่สามารถควบคุมได้นะ เวลานั้น แต่ไม่เป็นไรพี่วันนี้เราโตขึ้น
ขอบคุณมากเลยค่ะน้องขอบคุณมากเลย
ขออย่างเดียวรอบหน้าเอาสินค้ามาเยอะๆ
ไม่ต้องจับลูก
โอเคป่ะพี่ไม้มาอีกนะ
พี่จะถอดลำโพงที่ลำคอออกพี่จะได้แบบว่า
เอาไปใส่บูมแทน
อืม
โอ
มาแม่ไม่เป็นไรนะ
้ เอางี้พี่ปุ๊กลุ๊คไลหน้านะ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ไลหน้า ไลหน้าพี่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเป็นไปด้วยความโฟล์ด้วยความจริงใจ อยากพูดอะไรพูด อยากแก้อะไรแก้ ทุกอย่างปรับเปลี่ยนได้หน้างานเพื่อคนดูเสมอ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ได
สู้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 
น้อง้เจนน้องนิวขอบคุณน้องบูมด้วยแล้วแบบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออแต่เรื่องเสียงดังอ่ะพี่แค่อยากทุกคนมีความสุขเท่านั้นเองเออลูกค้าที่เขาไว้ใจพี่ไปทำงานเนี่ยเขาก็มีเวลาแค่ห้านาทีห้านาทีเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายให้น้องเจนไปสามแล้วไปห้าหมื่นแล้วแล้วก็ต้องจ่ายพี่ด้วยแล้วพี่ก็อยากให้เขามีความสุขและที่สำคัญเนี่ยพี่อยากให้ทุกๆคนที่อยู่ในไลฟ์ของน้องเจนเนี่ยมีความสุขพี่ถึงพยายาม entertain แล้วมันอาจจะมากเกินไปสำหรับบางคนพี่ต้องขอโทษด้วยนะ อันนี้พี่ไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ คืออยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆหลายๆคนที่ยังพิมพ์มาอยู่ช่วยฟังสิ่งที่พี่พูดด้วยเนาะประมาณนี้ไม่มีอะไรเลย สิ่งที่พี่ทำอ่ะอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆแค่นั้นแต่พอเรา ตอนนี้เราเสียใจว่าสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะเราตั้งใจให้ทุกคนมีความสุข เออแต่กลับกลายเป็นว่ามีหลายคนรำคาญเราโอเคเราก็รับฟังนะเออโอเคถ้ามันเสียงมันดังไปพี่ต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะครับที่ที่ความตั้งใจของพี่มันทำให้ทุกคนหลายๆคนรำคาญพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับความตั้งใจของพี่คือไม่มีอะไรเลย เออหนึ่งพี่อยากให้ลูกค้ามีความสุข เออหนึ่งพี่อยากให้คนที่ดูไลฟ์ของน้องเจนเนี่ยสามแสนคน พี่อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆในสิ่งที่เราทำกันน่ะเราก็ทำไปมากกว่าที่เราเคยทำด้วยเออเราก็ล้นอะไรไปเพราะอยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆ ประเด็นแรกคือเสียงดังพี่ขอจบเนาะ